เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสุภาเพ็ญ พรหมโสภณ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ผู้เสนอผลงานเพื่อเข้ารับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รายการผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนในทุกด้าน อีกทั้งได้จัดการศึกษาภายใต้นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สภาพทั่วไปของโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคมเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางประจำอำเภอหนองนาคำ มีผู้ปกครองในเขตพื้นที่บริการให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามารับการศึกษา บริบทของชุมชนโดยรอบ ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก จากการดำเนินกิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนพบว่านักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่ไม่ใช่บิดามารดา บิดาบรรดา หย่าร้าง ครอบครัวยากจน จึงเกิดปัญหา นักเรียนขาดความอบอุ่น และก็ปัญหาต่างๆ ตามมาอีกมากมาย สืบเนื่องจากปัญหาและความจำเป็นตลอดจนสภาพบริบทดังกล่าวข้างต้น โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารและจัดการสถานศึกษาขึ้น ภายใต้ชื่อนวัตกรรมว่า การพัฒนางานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนวัตกรรมนาคำโมเดลของโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม ประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก หก องค์ประกอบดังนี้คือ Network การสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนา Achievement ความมุ่งถึงความสำเร็จ Knowledge ความรู้และทักษะในการทำงาน Heartily คือความมุ่งมั่นทำงานด้วยความเต็มใจ Assessment การประเมินผลอย่างเป็นระบบ และ Moral คุณธรรมในการทำงาน ประกอบกับมีระบบการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี สู่การพัฒนาวิชาชีพครูที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วย Planning Action Observation Reflection พี เอ โอ อาร์ นำมาใช้ควบคู่กันเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การพัฒนานวัตกรรมดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทำงานและพัฒนาเสริมสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกัน ตลอดจนการเข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพแก่นักเรียนโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม จากการดำเนินงานภายใต้การพัฒนางานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนวัตกรรมนาคำโมเดล ของโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผู้เรียนสามารถอ่านออกอ่านคล่องตามมาตรฐานการอ่านในแต่ละระดับชั้น สามารถเขียนสื่อสารได้ดี รู้จักการวางแผน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีตามหลักประชาธิปไตย กล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็นหรือวิพากษ์ได้อย่างสร้างสรรค์ สืบค้นข้อมูลหรือแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยีได้ด้วยตนเอง รวมทั้งสามารถวิเคราะห์จำแนกแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนสำคัญ สิ่งไหนจำเป็น รวมทั้งรู้เท่าทันสื่อและสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รู้และตระหนักถึงโทษและพิษภัยของสิ่งเสพติดต่างๆ ยอมรับในกติกาของสังคม มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีคุณธรรมจริยธรรม มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย สามารถอยู่ร่วมกันกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ดิฉันนางสุภาเพ็ญ พรหมโสภณ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ